เอาปูไป3ตัว สวัสดีจ้าขอบคุณจ้าคุณวิรัต ขอบคุณจ้าใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ตุ๊กด้วยนะคะ คุณน่านคุณน่านยังอยู่อีกอ่ะ ยอมหัวใจคุณน่านเลยอ่ะ คุณน่านยังอยู่กับตุ๊กอีกอ่ะ โอ้ย ยอมเลยอ่ะ ขอบคุณเลยค่ะขอบคุณเลยค่ะคุณน่าน อะไรจะใจถุงใจถึงใจทุ่มขนาดนั้น คุณน่านบอกว่าคุณศิลปินดาวสวัสดีครับ คุณศิลปินดาวจับมือคุณน่านไว้เลยนะคุณน่านมาอยู่กับตุ๊กเกือบจะ5 ชั่วโมงแล้วนะคะ คือแบบเกือบจะ5 ชั่วโมงแล้วนะมาอยู่กับตุ๊กเนี่ย คือแกไม่ได้คุยอะไรกับตุ๊กนะแต่แกมาอยู่อ่ะ จับมือแกไว้เลยนะคะ คุณศิลปินคุณน่านบอกว่าคุณศิลปินดาวสวัสดีครับ คุณวิรัตบอกว่าสวัสดีครับทุกท่าน คุณน่านบอกว่าคุณวิรัตสวัสดีค่ะคุณศิลปินดาวบอกว่า พี่ก็ยังไม่ผ่านค่อยๆทำไปครับคุณน้องอะไรที่มันจะเป็นของเรามันก็จะเป็นเอง ใช่ค่ะแต่ก็ต้องขยันใช่ไหมล่ะคะ คุณแสงตะวันบอกว่าสวัสดีครับคุณวิรัต คุณสิริวัลบอกเอ้ยพี่เมย์มาอีกแล้ว พี่เมย์บอกว่าสวัสดีค่ะคุณแสงตะวัน พี่เมย์บอกว่าสวัสดีค่ะคุณดาว คุณดาวสวัสดีครับพี่น่าน คุณดาวบอกว่าสวัสดีครับคุณ AUSA พี่เมย์นะคะ ตอนนี้นะจ้าตอนนี้ตุ๊กก็รู้สึกว่าจะได้50ไลค์แล้วเนาะ เพราะว่าตุ๊กมองไม่เห็นน่ะมันไม่ขึ้นตรงเนี้ยค่ะ มันไม่ขึ้นตรงปุ่มอ่ะ ตุ๊กได้ครบ5 ชั่วโมงแล้วพี่เมย์5 ชั่วโมง50 นาที5 ชั่วโมง5 ชั่วโมง50ไลค์ยังดี ยังดีค่ะดีมากๆ51 51ค่ะ ไม่เข้าใจเลยพี่เมย์ ดูตรงนี้ขึ้น 53พี่เมย์ดูสิ ตรงนี้ขึ้น53แต่ผลจริงๆแล้วได้51น้องไอ้บอกว่า ตอนนี้52ไลค์แล้วขอบคุณมากๆค่ะ น้องไอ้บอกว่ามันขึ้น53ใช่ค่ะของพี่มันขึ้น53คุณศิลปินดาวหัวเราะก้าก้า น้องไอ้บอกว่ามันขึ้น53คุณ น้องพี่เมย์บอกว่าอาจเป็น แบบนั้นก็ได้53 โอเคค่ะ พี่เมย์น้องไอซ์
O trânsito foi
ตุ๊กขออนุญาตลงไลฟ์สดนะคะ ขอบคุณพี่เมย์ขอบคุณพี่
Estiveram 28
คนหนึ่งที่มาอยู่กับตุ๊กตั้งนานพี่เดี๋ยว
Bombeiros de Évora e Arraiolos, bem como a VMER do Hospital de Évora e a GNR.
พี่น่าน
Está a ser investigada
ประกาศพี่น่านนคร
de acidentes de viação.
ขอบคุณนะคะ ตุ๊กขอบคุณพี่น่านมากๆคุณวิรัตพ่อสมาย คุณทนคุณวิทูล คุณเคเค คุณ คุณน่านยังคุณน่านมาอีกคุณเคเคคุณ พี่หนวดของตุ๊กพี่หนวด
É o
ยังอยู่เหรอพี่หนวด
Linhas da vítima que foi
เอ้า นึกว่าพี่หนวดยังไม่อยู่
ladrões.
ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่ทุกคุณแสงตะวัน
Vila Real
พี่เมย์น้องโตเกียว
Marvão. Foi aqui que deles se perdeu o rastro.
จำชื่อไม่ได้หมดเนาะพี่บ่าว
Quando foi posto em prática um
ทุกคนเลยค่ะทุกคนเลยนะคะวันนี้ตุ๊กขอลงไลฟ์สดก่อนนะคะ5 ชั่วโมงเต็มๆแล้วค่ะบ๊ายบาย5 ชั่วโมงพี่ดาว5 ชั่วโมงค่ะพี่ดาว เห็นไหม
Da moradia,
สู้ไหมล่ะสู้ไหม
arrombar a
หญิงไทยสู้นะคะขอบคุณนะ
levar,
บ๊ายบายจ้าน้องไอซ์หายดีหายเร็วๆนะ เดี๋ยวพี่ไปดูคลิปให้
Na Nacional
คิดถึงเด้อ
abandonaram a viatura.
บ๊ายบายจ้า
De puxarem fogo.
ขอบคุณพี่เมย์นะคะ